เครื่องมือรูปแบบการติวและจุดเด่น ข้อติวอาจารย์ปุญ เครื่องมือชิ้นที่หนึ่งแบบฝึกหัด และแนวข้อสอบจากตำรา จะเป็นรูปเล่มพ็อกเก็ตบุ๊ก ไม่ใหญ่เกะกะ เหมาะสำหรับพกพาได้ง่าย จุดแข็งเนื้อหาในตำราจะคัดหัวข้อที่มักเจอในการสอบเป็นประจำ นำมาให้ฝึกเพื่อความแม่นยำ สร้างโอกาส เลือกคำตอบที่ถูกมากกว่าการอ่านแค่ท่องจำ เช่นวิชาภาษาไทย สิ่งที่เราจะหนีไม่พ้น ในการสอบแข่งขันในการเข้ารับราชการก็คือเรื่องการสะกดคำ การอ่านคำ คำราชาศัพท์ คำยืมต่างประเทศ บาลีสันสกฤต สมาสสนธิ เขมร สำนวน สุภาษิต คำพังเพย ชุดข้อสอบท้ายบทพร้อมเฉลยอธิบาย วิชาภาษาอังกฤษนั้น ถ้าโฟกัสเนื้อหาเป็น กับเรื่องที่ไม่ยากซับซ้อนแต่ฝึกแล้วมีคะแนนเช่นภาคการสนทนา conversation รวมถึงหลักไวยากรณ์เบื้องต้นเริ่มด้วยเรื่องที่ไม่ยาก ไม่ทำให้ผู้ฝึกสับสน ทบทวนฟื้นฟูพื้นฐาน รวมถึงการติวคู่ขนานจากวิดีโอในห้องติว การสอบประเมินผลหลังติว และการติวสดสรุป และสอบจับเวลาเสมือนจริงเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับวิชาความรู้รอบตัวทางคอร์สติวได้โฟกัสหัวข้อหลักๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสนามสอบเรียบเรียงไว้หลากหลายมิติ พร้อมทั้งสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการสอบสัมภาษณ์ในรอบต่อไปได้ เช่น มิติ ประวัติศาสตร์ชาติไทย ศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตอาสา บทบาทและหน้าที่พลเมือง ความรู้เรื่องราวของเหล่าทัพ และความรู้รอบตัวอื่นๆหลากหลายมิติ และต่อไปคือเครื่องมือชิ้นที่สอง จะเป็นห้องติวออนไลน์ จะมีสองห้องติวใช้งานทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มพิเศษ ใช้ได้ทุกๆเวลาตามต้องการ ห้องติว เอ ดี หนึ่ง จะเป็นการติวตามการจัดเรียงหัวข้อ ทบทวนฟื้นฟูพื้นฐานด้วยเรื่องสำคัญที่มักออกสอบ ใช้งานโดยเข้าชมวิดีโอการติว และสแกน คิว อาร์ Code สอบประเมินผล หากสอบแล้วยังไม่เข้าใจ ได้ผลคะแนนสอบน้อย ก็สามารถย้อนกลับไปฝึกและมาสอบใหม่ได้ รูปแบบการฝึกนี้จะช่วยให้มีทิศทางการฝึกเป็นขั้นเป็นตอน มีหลายๆคนประสบปัญหาการฝึกแบบหว่านกระจาย จับต้นชนปลายไม่ถูก สับสนสงสัย ประโยชน์การฝึกตามหัวข้อเมนูนี้จะช่วยให้เราควบคุมการฝึกได้อยู่ในทิศทาง เสริมสร้างแรงบันดาลใจ มีสมาธิจดจ่อต่อการฝึกได้นานขึ้น สิ่งที่ได้รับคือความรู้ที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วแบบก้าวกระโดด จะไม่ท้อระหว่างฝึกเหมือนการฝึกแบบเดิมๆ ในส่วนของห้องติวที่สอง จะเป็นการรวบรวมบันทึกการติวเจาะข้อสอบแบบรวม การใช้งานสามารถใช้ได้ตามความต้องการทุกๆเวลา และในห้องติวนี้ยังมีไฟล์ข้อสอบเสริมจำนวนมากให้ได้ฝึกใช้งาน ไฟล์ข้อสอบจะถูกเก็บไว้อยู่ในเมนูไฟล์ด้านบน สามารถโหลดเก็บไว้ใช้ได้ตามต้องการ และเครื่องมือสุดท้ายคือกลุ่มไลน์เพื่อแจ้งข่าวสารแบ่งปันเทคนิค และนัดการติวสรุปก่อนสอบสด จับเวลาประเมินก่อนเข้าสู่สนามสอบจริง และนี่ก็คือรูปแบบของคอร์สติวที่ออกแบบมาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอาจารย์ปุญ เพื่อให้ทุกๆท่านได้นำไปใช้ฝึก และมีความรู้ที่แท้จริงกับโอกาสที่เหนือกว่าในการสอบแข่งขันรับราชการ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการติวจากคอร์ส